สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ แบบทีมบัคตะคุง EP 2นั่นเองอู้หูเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาหานั่งรถไฟเหาะของสวนสนุกของผมกันครับ ที่ผมต้องเปลี่ยนตัวนะ ผมอยากเปลี่ยนตัวละครนะ เพราะว่าเงินผมตอนนี้มันมีแสนกว่าบาท เดี๋ยว EP 2นี้เราจะนั่งตรงนี้ ตรงทางตรงไปเลยนะ แล้วก็นั่งซีกขวา แล้วก็ นั่งตรงม้าตรงนี้นะ และเดี๋ยว EP 3ค่อยไปนั่งซีกซ้ายนะ โอเคนะ โอ้โห เอาละเตรียมตัว ระวังไป อาจจะเงียบหน่อยนะทุกคน โคตรไวเลยโว้ยไวมากครับทุกคนดูเว้ย ขึ้นไปอีก หมุนลงมาอึ๊บอึ๊บ เบรกเอียบ นี่นะ มนุษย์ทองนะผมเปลี่ยนเป็นมนุษย์ทอง คือไอ้ skin ทองอันนี้มันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะ มันต้อง หาเข้า map มันก็ง่ายอยู่แหละครับ มันก็แค่เข้า map หนึ่งแล้วก็ไปหาใช่ไหม นี่นะแนวตรงขึ้น90องศานะฮะ ลงมาอึ๊บอึ๊บตีลังกาหนึ่งรอบ อึ๊บเอียงโอ้โหหมุนตัว โอ้จังหวะนี้ขึ้นไปอึ๊บ ตีลังกาอีกรอบนึงทำไงต่อโอ้เอียงซ้ายอื้อ อีพออีแม่อื้อ นี่นะอันนี้ก็แบบเป็นมนุษย์ทองของผมนะ โอ้ขึ้นมาลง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  โอ้ตีลังกาหนึ่งตลบฮะ สองตลบ โอ้แล้วซ้ายไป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 เสร็จแล้ว นี่นะ ทุกคน นี่ก็ประมาณตัวละครผมนะรีวิวชุดไปก่อน รอรถไฟเหาะมันมาก่อนนะ มานั่งเลย
โอ้ย ยิงดิ แน่จริงก็ยิงดิ อยากยิงจนจะขาดเลยไม่ใช่เหรอฮะ มีปืนอยู่ในมือแล้วก็ยิงดิ บอกให้ยิง
เฮ้ย
บอกว่าให้ยิง ก็กล้ายิงแต่ว่าตำรวจมันไม่ยอมไป
เฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไรเหมือนกูเลยนี่หว่าเออใช่เหมือนกูที่มาเลยนี่
อันนี้ผมพูดคนเดียวนะทุกคน เดี๋ยวไหมฮะ
นี่ฮะกระโดดเลย อืม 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 โอ้ชี้มีลายกวายจีนะ ว่าเอาเลยโดชี้มีลายกวายจีมีลายกวายเนาะ มีเดอดี ไปอันนี้ฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะ หวาดเสียวรุนแรงเหลือเกิน นี่ฮะ ขึ้นไปอีกนะ เออ โอ้โห นี่นะขึ้นไปลงมาอึ๊บอึ๊บ โอ้โห โคตรสนุกเลย ต่อไปอันนู้นนะ แล้วกระโดดมันดูตัวละครผมมันดูสวยมันดูเท่มากเลยลองดูดิเนี่ย เป็นท่ากระโดดเนี่ยซื้อ ปั๊บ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  นี่นะกระโดดไปนะ นี่ดูคนอื่นเล่น อ่ะเดี๋ยวดูคนอื่นเล่นอันนี้ก็ได้ อ่ะลงมาแล้วไงต่อฮะนี่เอียงอีด โอเคฮะเดี๋ยว EP 3เราจะมานั่งตรงซีกนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เรียนใจ ให้ผมคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับอ๋อและใครอยากเล่นแบบผมนะครับพิมพ์ตัว T ขึ้นต้นนะครับมันก็จะขึ้นว่า Theme Park Tycoon 2นะ Goodbye คุณจ่ายดิวสัน